วันนี้ก็เมนูเด็ดค่ะ ผัดไก่ ผัดไก่บ้านนะคะ ใส่ตีนไก่นะคะ เครื่องแกงนี้พี่นุชก็ได้ผัดเขาใส่น้ำมันให้เขาหอมก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ให้เขามีความหอมของไอ้เครื่องแกงเนาะ ผัดใส่น้ำมันนิดเดียวคั่วไปคั่วมานะคะเนาะ ให้เขาแบบกลิ่นอะโรเมร่าหอมก่อนนะคะ คั่วให้เขาแห้งๆนะคะ นะ พี่นุชก็จะถือกล้องมือหนึ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ สิรอดหรือบ่รอดนะพี่น้องเนาะ นะ อันนี้ก็ <coughs> พี่นุชก็ลวกไก่เสร็จแล้วนะคะ ลวกไก่เสร็จแล้วนะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พี่นุชจะเอาไก่เขาไปต้มก่อนประมาณ 5 นาทีนะคะ ลวกเขาให้เขาสะอาดนะคะ นะ แล้วพี่นุชจะไปคลุก <coughs> ผิดมาแล้วพี่นุชจะไปคลุกก่อนนะ มือเดียวนะคะ ตอนนี้พี่นุชก็เอาตีนไก่ลงไปแล้วนะคะ ตีนไก่ก็เป็นอะไรนะ เป็นยางนะคะ ก็ต้องเติมไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆนะ มือเดียวเนาะ ใส่ตีนไก่ลงไปแล้ว เดี๋ยวพี่นุชจะไปคนนะคะ คนก่อนนะ คือสีบนมือพี่น้อง ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้อง ขอโทษนะคะ เสียงพัดลมดังแฮง เพราะว่าต้มหน่อไม้มันกลิ่นแฮงแหม พี่นุชต้องเปิดแฮงๆนะคะเนาะ แค่ถ้าเอาหน่อไม้ลงไปก็ได้แล้วพี่น้อง ผัดเผ็ดไก่เหนียวใส่ตีนไก่นะคะ ผัดเผ็ดไก่บ้านบ้านเราเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ตีนไก่ 1 กิโล ไก่สองตัวนะคะ เดี๋ยวพี่นุชจะเอาหน่อไม้ใส่กันเด้อ มือบ่ถนัดจ้ะเนาะ มันหนักแหมพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง แล้วพี่นุชก็จะเอาหน่อไม้ดองลงไปนะคะ หน่อไม้ดองต้มน้ำก็ประมาณ 15 นาทีเนาะ เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ ให้มันเข้าเครื่องนะพี่น้องเนาะ ไปกินแล้วพี่น้อง ก็สิต้มอีกประมาณ 2-3 นาทีได้ เพราะว่าไก่มันก็สุกแล้วนะคะเนาะ ไก่ก็สุกเป็นตอน ไก่ ผัดแบบนี้ต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวเหนียวก็บ่เข้าเลยพี่น้อง คนสวยค่ะ อันก้อนหนึ่งที่สิคั่ว ผัดเครื่องเขาเนาะ ผัดเครื่องให้เขาหอมก่อนเด้อจ้ะเด้อ ใส่น้ำมันนิดนึง ไก่เป็นชิ้นๆ เลยพี่น้องนะ ไก่ แซ่บบ่พี่น้อง จวด กล้องอาจสิบ่อยู่มือพี่นุชนะ พี่นุชขอโทษหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ แฟนพี่กำลังสั่งให้อันกล้องให้อยู่จ้ะเนาะ มันหนักมันก็บ่ขึ้นเด้ ซ้อนก็ซ้อนพลาสติก มีอันเดียวค่ะที่ว่าพี่นุชชอบใช้ มันสะดวก แต่ว่ามื้อนี้ไก่มันหนักโพดเนาะ พี่นุชก็ขอโทษหลายๆ นะ เพราะเสียงแฟนมันดังๆ พี่น้องเนาะ พอผัดอันนี้มันสิคุ้งบ้าน มันสิหอมคุ้งบ้านแหมจ้ะเนาะ เครื่องแกงก็เลยเปิดแฟนเสียงดังเนาะค่ะเนาะ จวด มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาจวดนำกันเด้อค่ะเด้อ จวด ต้องมีน้ำคลุกคลิกเนาะค่ะเนาะ ไว้คลุกข้าวเนาะ แห้งแล้วก็บ่ดีพี่น้องเนาะ มันต้องมีน้ำคลุกคลิก น้ำ